ไปสุดซอยกับบ้านพระอาทิตย์นะ อาจารย์ประเทศเพิ่งบอกว่าคุณแม่อยากให้จับคนร้ายและคนสมรู้ร่วมคิดให้หมดถูกต้องครับนะครับรักอาจารย์รักบ้านพระอาทิตย์ทุกคนที่ช่วยกันกับน้องแตงโมนะครับแต่นะครับวันนี้เห็นเปล่าแต่ละคนนะครับทำแต่ละด้านนะครับพวกเราเองก็ออกมาช่วยกันนะครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันออกมาตั้งคำถามกันออกมา เสนอแนะกันออกมาคุยกันมาอะไรกันเพื่อไม่ให้เรื่องนี้เงียบก็อย่างที่ผมบอกว่า นะครับอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้นะครับเรื่องของน้องแตงโมเนี่ยนะครับช่องข่าวหลักๆใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำก็คงจะเหลือแต่ช่องของผมเนี่ยนะครับที่ยังยืนหยัดอยู่นะครับยังสามารถเอามาพูดอยู่นะครับยังคุยอยู่และก็ต้องยอมรับนะครับว่าคนที่ติดตามและช่องผมเนี่ยที่มาเข้ามาคุยเนี่ยทุกคนก็พร้อมใจกันจริงนะครับถึงเวลาปุ๊บก็มาเข้ามาคุยกันถึงเวลาปุ๊บก็มาตั้งคำถามกันถึงเวลาปุ๊บก็มาคุยกันนะครับ ถ้าไม่มีพี่อัจฉริยะในวันนั้นคดีแตงโมคงไม่มีในวันนี้ ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคดีน้องแตงโมนะครับ วันนี้ที่มีได้เพราะบุคคล3คน ผมต้องยกให้บุคคล3คนนี้นะครับ1คือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับ นี่คือคนคนนี้นะครับหัวหอกสำคัญเลย2ก็คือนะครับคุณหมอธวัชชัยกาญจนนรินทร์นะครับอันนี้คือคนที่2และคนที่3นะครับคือคุณเอกราชนามโภคิน ทั้ง3คนนี้คือหัวหอกสำคัญจริงๆ สำหรับเรื่องนี้นะครับคุณหมอเองก็พยายามรวบรวมเก็บหลักฐานนะครับและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะครับที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือทีมงานของคุณอัจฉริยะ ทีมงานของคุณหมอธวัชชัยทีมงานของคุณเอกราชเพราะทั้ง3คนเองนี้ก็ไม่สามารถทำคนเดียวได้ ทั้ง3คนนี้ก็มีทีมงานคุณอัจฉริยะก็จะมีทีมงานอยู่ส่วนหนึ่งนะครับคุณหมอธวัชชัยก็มีทีมงานอยู่ส่วนหนึ่งคุณเอกราชก็มีทีมงานอยู่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ละคนเนี่ยก็มีทีมงานที่ช่วยกันนะครับนำข้อมูลต่างๆเก็บรวบรวมข้อมูลเก็บหลักฐานต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เพื่อเอาไว้สุดท้ายแล้วจึงทำให้มีวันนี้นะครับแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าหลังจากที่ทำกันมา3ปีเนี่ยนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะฉุดขึ้นอะไรขึ้นได้สักเท่าไหร่นะครับก็ต้องยอมรับต้องขอบคุณนะครับทีมงานบ้านพระอาทิตย์ นะบ้านพระอาทิตย์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะอาจารย์ปานเทพที่ทำให้เป็นกระแสปลุกขึ้นมาและที่สำคัญ ขาดเสียไม่ได้ก็คือนะครับ มิสแกรนด์ของคุณณวัฒน์มิสแกรนด์ของคุณณวัฒน์นะครับที่ เสียสละนะครับมาจำลองเหตุการณ์ทำให้คนให้ความสนใจอย่างเยอะ ทำให้ความสมบูรณ์แบบของเรื่องนี้เกิดขึ้นมานะครับและนะครับสุดท้ายแล้วตอนนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่นะครับที่เดินเข้ามา ถึงจะมาช้าหน่อยไม่เป็นไรเข้ามาช่วยกันคุณแม่นะครับเข้ามาช่วยกันเข้ามาลุยนะครับต้องให้คนที่กระทำความผิดนะครับคนที่ ทำไม่ถูกไม่ต้องคนที่ทำความผิดคนที่ทำร้ายน้องนะครับต้องได้รับโทษนะครับคนที่ทำลายทำให้กระบวนการยุติธรรมบิดเบี้ยวต้องได้รับโทษอันนี้คือสิ่งที่นี่เลยครับเป็นกำลังใจให้คุณอัดคุณหมอคุณเอกราชอาจารย์ประเทศใช่ครับนะครับผมถึงได้บอกไงว่าคุณอัดเองเนี่ยสู้มานานคุณหมอเองแล้วก็เก็บข้อมูลหลักฐานมานาน สวัสดีครับพี่เอกนะครับ วงการศาสนายังเปิดโปงให้วงการอื่นระวังตัวไว้ให้ดีสุขสบายมา3 ปีถึงเวลาชดใช้กรรมอาจถูกต้องครับนะครับบุคคลเหล่านี้โดนคุณแม่ปลดออกจากการสู้คดี บุคคลเหล่านั้นนะครับโดนคุณแม่ปลดออกในการสู้คดีนะครับก็ใช่ครับคุณแม่เป็นคนปลดออกอะไรเป็นคนปลดออกแต่ถ้าเราจะพูดกันจริงๆแล้วเราดูกันจริงๆนะครับคุณแม่ตอนนั้นนะครับอาจจะไม่เข้าใจก็ได้นะเพราะอย่างที่คุณแม่ว่า ข้างๆตัวรอบๆตัวของคุณแม่เนี่ยนะครับ คนนู้นก็ แข่งแย่งชิงดีคนนู้นก็อยากจะเป็นชิงดีคนคือต้องบอกก่อน เขาบอกหมดสัญญาผมต้องบอกก่อนนะครับว่า ถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับเราย้อนกลับไปดูเมื่อ3 ปีที่แล้วคนที่เข้ามาข้างตัวคุณแม่เนี่ย เขาเข้ามาเพื่อช่วยหรือเขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ นะครับเพื่อให้ตัวเองได้ผลประโยชน์สูงสุด ของคดีหรือเปล่า แต่ไม่ได้คิดจะช่วยจริงๆจังๆแต่ให้ตัวเองได้ผลประโยชน์จากคดีของน้อง สูงสุดหรือเปล่า ทุกคนคงรู้นะครับและทุกคนคงจะเห็นและทุกคนคงจะดูเอาเองได้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าแต่ละคนเนี่ยนะที่เข้ามาเพื่อจุดประสงค์และวัตถุประสงค์อะไร นะครับ เพื่อนแท้แตงโมมีน้อยมากเพราะดูจากการ ออกตัวของแต่ละคนเงียบนะครับกับปล่อยให้คนนอกพี่อัดหมอธวัชชัยเอกราชออกมาทวงความยุติธรรมให้กับแตงโมใช่ครับ บรรดาเพื่อนๆทั้งหลายเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า ปากก็บอกว่ารัก นะครับปากก็บอกว่ารักแต่ในศาลนี้ใส่ยับ ปากก็บอกว่ารักนะครับแต่ในศาลนี้ใส่ยับ นะครับ ไม่รู้คนรักกันเขาทำกันแบบนั้นหรือเปล่านะครับ อย่าลืมบังแจ็ค ใช่อีกหนึ่งคนคือบังแจ็คเองเนี่ยเขาต้องบอกก่อนนะครับว่า บังแจ็คเองเนี่ยก็เป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่ มีบทบาทอย่างมากผมก็ต้องบอกนะ บังแจ็คเองเนี่ย เป็นอีกหนึ่งคนที่มีบทบาทอย่างมาก และบังแจ็คเนี่ยพยายามจะต่อสู้นะครับและพยายามจะเอาข้อมูลต่างๆมาเพื่อนำเสนอนะเพื่อทุกคนรู้แต่เมื่อ3 ปีที่แล้วบังแจ็คเจอวางยา บังแจ็คเจอดิสเครดิต นะครับบังแจ็คจึงต้องถอยออกไปผมถึงได้บอกนะครับว่าบังแจ็คเองนะครับ ยอมที่จะเสียสละเวลายอมเสียเงินนะครับ ครับคุณบอสย้อนไปเมื่อ3 ปีตอนเกิดเรื่องข้อมูลที่ได้จากตามข่าวผมเลยเชื่อว่าน่าจะตกจริงพอมาวันนี้ไม่รู้ข้อมูลในแต่ละด้านขอบพระคุณทุกท่านที่ยังติดตามที่เกิดขึ้นกับความยุติธรรมบังแจ็คหายไปไหน น้องเอกไม่สบายหรือเปล่าเสียงแปลกๆบังแจ็คเป็น key man สำคัญคดีนี้จริงๆบังแจ็คโดน ตีหัวด้วยค่ะใช่ครับคือต้องบอกก่อนว่าบังแจ็คเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีบังแจ็ค โทรศัพท์เครื่องนี้ของน้องแตงโม เราไม่รู้เลยด้วยว่ามันเป็นเครื่องโคลนจริงป่ะ มันคงจะสูญหายไปมันคงอาจจะนานหายไปหรือมันคงอาจจะไปไหนไม่ได้ไปนี่อยู่แล้วนะครับแต่โชคดีที่ว่า คุณแม่เนี่ยส่งโทรศัพท์ไปให้กับบังแจ็ค พอส่งโทรศัพท์ไปให้บังแจ็คแล้วบังแจ็คเนี่ย นะครับเก็บโทรศัพท์เอาไว้แถม นะครับจ่ายเงินค่ารักษาคาว หรือข้อมูลบนคาวของน้องแตงโมเนี่ย โอ้ตลอดระยะเวลา3 ปีเนี่ยผมก็ว่าใช้เงินเยอะนะ สวัสดีครับนะครับบังแจ็คเป็น คนชูโรงมากนะคะนะครับ ด่ายับไม่สนทั้งนั้นใช่นะครับและนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าบังแจ็คเป็นเหมือนที่ทุกคนว่าบังแจ็คเป็นมิจฉาชีพบังแจ็คเป็นคนไม่ดีอะไรไม่ดีป่านนี้โทรศัพท์ของน้องน่ะถูกนำไปขายแล้วนะครับถูกนำไปขายแล้วถูกเป็นอะไรแล้วนะครับแล้วก็ อันเนี้ยเดี๋ยวสักวันหนึ่งวันไหนก็แล้วแต่นะครับที่คุณแม่หายดีแล้วออกมาให้สัมภาษณ์เดี๋ยวผมจะฝากน้องปอเช่ซึ่งเป็นนักข่าวเนี่ย ให้น้องปอเช่น่ะ นะครับ ลองถามคุณแม่เกี่ยวกับว่าเพราะอะไรทำไมคุณแม่ส่งโทรศัพท์ไปให้บังแจ็ค เพราะอะไรทำไมคุณแม่ไม่เอาโทรศัพท์คืนจากบังแจ็คผมว่ามันต้องมีเหตุผล มันต้องมีบางคน นะครับบอกอะไรกับคุณแม่ และการที่แม่ไม่เอาโทรศัพท์กลับมาเนี่ยผมว่าน่าจะมีอะไรสักอย่าง หรือน่าจะมีคนบอกอะไรกับแม่สักอย่างว่าไม่ให้เอาโทรศัพท์คืนมาหรือเปล่าอันนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกัน สรุปคือแม่ขอยื่นอุทธรณ์ใช่ไหมพี่เอกแล้วทนายแม่คือใครล่าสุดตอนนี้รอบตัวคุณแม่ก็โชคดีที่มีบังแจ็คส่วนคนที่เหลือไม่ช่วยอะไรเลยคุณเอ็มมารูเอล คืออย่างนี้ครับตอนนี้คุณแม่นะครับ อุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์เนี่ย ยังตอบไม่ได้นะครับ ตอนนี้คุณแม่อุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์ยังตอบไม่ได้เนื่องจากว่านะครับเนื่องจากว่าคุณแม่ขยายเวลาอุทธรณ์อยู่ จะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์เนี่ยนะครับต้องดูเอกสารทั้งหมดก่อน คนที่จะมาเป็นทนายให้คุณแม่ตอนนี้ยังไม่มี การแต่งตั้งทนายหรืออย่างใดทั้งสิ้นแต่มีคนที่คอยช่วยก็คือทีมงานบ้านพระอาทิตย์เนี่ย จะขอดูเอกสารทั้งหมดก่อน ดูเอกสารนะครับทั้งหมดก่อนที่มีการเบิกความที่มีการเขียนสำนวนทุกอย่างออกไปเนี่ยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าสามารถอุทธรณ์แล้วชนะ นะครับถึงจะแต่งตั้งทนายในการอุทธรณ์ แต่ถ้าดูแล้ว อุทธรณ์ไปก็ไม่ชนะ นะอุทธรณ์ไปก็ไม่ชนะก็จะอยู่ที่แม่ว่าแม่จะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์เพราะการอุทธรณ์มันต้องเสียเงินในการจ้างทนายและเสียเวลานะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า นะทนายดูแล้วว่ามีโอกาสจะชนะก็จะอุทธรณ์แต่ถ้าดูแล้วไม่มีโอกาสชนะก็จะแจ้งคุณแม่ว่าโอกาสชนะมีกี่เปอร์เซ็นต์หรือไม่มีโอกาสชนะเลยคุณแม่จะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์ก็เป็นสิทธิ์ของคุณแม่แต่ผมคิดว่าถ้าณวันนี้นะครับถ้าสมมติว่าดูแล้วดูเอกสารแล้วอุทธรณ์ไม่ชนะคุณแม่ก็อย่าอุทธรณ์เลยเสียเงินเปล่าๆเสียเวลาเปล่าๆนะครับแต่ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ว่าจะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์แต่คุณแม่ขยายเวลาอุทธรณ์อยู่แต่ต้องดูเอกสารก่อนเพราะอย่างที่เราบอกว่า คนที่จะมาอุทธรณ์ให้คุณแม่ ยังไม่รู้เลย นะครับยังไม่รู้เลย ว่ามีการเบิกความแบบไหนบ้างอะไรบ้างนะครับมีหลักฐานอะไรอยู่ในสำนวนบ้างอะไรไม่ได้อยู่บ้าง คือตอนเนี้ย เราต้องยอมรับนะพวกเรานี่คือคนนอก พวกเรานี่คือคนนอก ขนาดทนายความของคุณแม่อยู่กับคุณแม่มาตั้งกี่ปียังมีหลักฐานอยู่แค่เนี้ย ยังมีเอกสารอยู่แค่เนี้ย ซึ่งเอกสารในศาลมีเป็น10 ลัง มีเป็น10 ลังแล้วเราไม่รู้ว่าเอกสารข้างในศาลน่ะมันมีอะไรบ้าง สิ่งที่เรารู้ตอนนี้ผมว่าถ้าเราจะเทียบกันนะน่าจะสัก 30% น่าจะสัก 30% ที่เรารู้กันอยู่ตอนนี้ที่เรามาพูดกันเรามาอะไรเนี่ยน่าจะเพียงแค่ 30% เท่านั้น นะที่มันมีเอกสารออกมาตอนนี้ที่มันมีไม่ว่าจะเป็นคำพิพากษาที่ออกมาหรืออย่างนู้นเนี่ยมีประมาณแค่ 30% เพราะฉะนั้นในศาลอีก 70% เนี่ยเราไม่รู้ ต้องขอบคุณพี่เอกมากครับบางทีก็ต้องตอบคำถามเดิมๆที่คนถามแล้วหลายรอบนะครับยินดีครับสวัสดีครับคุณสารพี คุณเอกก็มีส่วนผลักดันให้คดีนี้ด้วยค่ะโดยเป็นกระบอกเสียงเราไม่สามารถติดตามความคืบหน้าได้ในคดีที่ไหนได้เลยใช่ชาวบ้านสามค่ะพวกเราเอง และพวกเราคือกลุ่มชาวบ้านสามนะ ทนายเจตนาที่จะมีเอกสารแค่นี้ค่ะเราเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องของแม่อุทธรณ์หรือจะไม่อุทธรณ์นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะมาอัปเดตแต่ตอนนี้คุณแม่ยังไม่มีการอุทธรณ์และก็ไม่รู้ว่าจะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์ด้วยแต่ขยายเวลาอุทธรณ์เอาไว้ก่อนเพื่อจะขอเอกสารทั้งหมดมาเรียบเรียงและมาดูก่อนนะครับเรียบเรียงและมาดูก่อน เขาได้ทำงานหรือเปล่าครับเขาจึงมีเอกสารแค่นั้น อันนั้นตอบไม่ได้ครับ อันนั้นตอบไม่ได้จริงๆ